วันนี้กับผมจะมานำเสนอในเรื่องของการเลือกเทคโนโลยีระบบอาณัติสัญญาณที่เหมาะสำหรับรถไฟในแบบต่างๆนะครับผมจะทำโดยอนภัสภูดวงนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีได้มีบทบาทในการนำมาอำนวยความสะดวกและลดความผิดพลาดในการทำงานได้ดี จึงได้นำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในระบบอาณัติสัญญาณต่างๆ ให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่ใช้งาน โดยหัวข้อที่จะนำเสนอก็จะมีในเรื่องของความหมายของระบบอาณัติสัญญาณ ความหมายของเทคโนโลยี ระบบตราทางสะดวก ระบบตอนอัตโนมัติ และระบบวงจรราง สัญญาณประจำที่และสัญญาณประจำที่ของการรถไฟที่มีใช้จะมีอะไรบ้าง ระบบอาณัติสัญญาณแบบ Fixed Block Project และระบบอาณัติสัญญาณแบบ ซี บี ที ซี หรือ Moving Block ก่อนอื่นเลยเราจะมาเริ่มในส่วนของความหมายของระบบอาณัติสัญญาณ ระบบอาณัติสัญญาณรถไฟเป็นระบบกลไกที่สัญญาณไฟหรือระบบคอมพิวเตอร์ ในการเดินขบวนรถไฟเพื่อแจ้งให้พนักงานขับรถไฟทราบสภาพเส้นทางข้างหน้า และตัดสินใจที่จะหยุดชะลอหรือบังคับทิศทางเพื่อให้เกิดความปลอดภัยรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และความหมายของเทคโนโลยี ก็คือสิ่งที่มนุษย์พัฒนาเพื่อช่วยในการทำงานหรือแก้ปัญหาต่างๆ ในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรวัสดุ หรือแม้แต่สิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้เช่นกระบวนการต่างๆ โดยเทคโนโลยีนี้จะเป็นการเอานำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้และก่อให้เกิดประโยชน์ในอนาคตและปัจจุบัน อย่างแรกเลยเราจะมาเริ่มต้นที่ระบบตราทางสะดวก ตราทางสะดวกก็คือภาษาอังกฤษอีกอย่างหนึ่งก็คือโทเก้นเป็นวัสดุอย่างหนึ่งอย่างใด เช่นลูกกลมเหรียญ ตั๋ว หรืออาณัติสัญญาณอื่นๆ ซึ่งพนักงานสัญญาณต้องมอบหรือแสดงให้แก่พนักงานรถจัด ก่อนที่จะนำขบวนรถเข้าสู่ทางช่วงระหว่างสถานีสองสถานี ซึ่งศัพท์ในการรถไฟจะเรียกว่าตอน ตาตราบที่ตานั้นได้ระบุไว้ในกรณีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ พนักงานสัญญาณจะโทรศัพท์ หรือโทรเลขสอบถามสถานีข้างเคียงว่า ทางที่ขบวนรถจะไปนั้นมีขบวนรถกีดขวางหรือไม่ ถ้าไม่ก็จะขึ้นชื่อว่าตราทางสะดวกและสามารถออกให้แก่พนักงานขับรถไฟที่จะเข้าสู่สถานีต่อไปได้ เนื่องจากการใช้ตราทางสะดวกนั้น พนักงานจะต้องเบารถลงบ้างเพื่อให้สามารถรับตราทางสะดวกผ่านทางห่วง ที่พนักงานสัญญาณยื่นให้หรือแขวนไว้กับเสา ซึ่งเป็นการลำบากมากเลย จึงได้มีการพัฒนาให้เครื่องทางสะดวกไม่ปล่อยลูกตราอีกต่อไป แต่จะไปควบคุมที่สัญญาณประจำที่อันนอกสุด ให้แสดงถ้าหากสถาน <coughs> ที่แสดงท่าห้าม อนุญาตหาสถานีหับไปไม่อนุญาตนะครับผมเรียกเครื่องทางสะดวกนี้ว่า เครื่องทางสะดวกสัมพันธ์สัญญาณประจำที่ เมื่อสัญญาณประจำที่แสดงท่าอนุญาตก็ได้ชื่อว่าพนักงานรถจัดจะได้ตราทางสะดวกแล้วไง ในทางปัจจุบันระบบตราทางสะดวกได้รวมเข้าเป็นหนึ่งกับแผงควบคุมแบบรีเลย์และแบบคอมพิวเตอร์ โดยถ้าระบบตราทางสะดวกในแบบดั้งเดิมนั้น จะนิยมใช้ในพื้นที่ที่มีเที่ยวรถน้อย พื้นที่ที่มีคลื่นรบกวนอย่างมากที่จะส่งผลส่งกระทบต่อระบบอาณัติสัญญาณที่ใช้เทคโนโลยี และก็พื้นที่ที่ค่อนข้างทุรกันดาร ระบบตอนอัตโนมัติหรือระบบวงจรราง เป็นระบบวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายสำหรับตรวจสอบการเคลื่อนไหวของขบวนรถไฟ วงจรแบบแรกสุดอาศัยการปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าที่รางราวทั้งสองสองข้างของรางรถไฟ ในเวลาต่อมาได้มีการพัฒนาวงจรไฟฟ้าตอนสำหรับรางรถไฟแบบเชื่อมยาว โดยอาศัยคลื่นวิทยุเป็นตัวตรวจจับความเคลื่อนไหว ระบบวงจรไฟตอนสามารถนำไปใช้ในระบบติดตามความเคลื่อนไหวของขบวนรถ โดยจะนิยมใช้ในพื้นที่ที่มีรอบเที่ยวปานกลางถึงเกือบค่อนข้างมาก และนิยมใช้กับรถไฟทางไกล สัญญาณประจำที่ ระบบสารและสัญญาณประจำที่ในประเทศไทยนั้น จะมีลักษณะประจำที่โดยพนักงานขับรถจะต้องปฏิบัติตามท่าแสดงสัญญาณอย่างเคร่งครัด โดยสัญญาณประจำที่นั้นได้มีการกำหนดให้ตั้งอยู่ทางด้านขวาของขบวนรถในทางเดี่ยว และด้านซ้ายของขบวนรถในทางคู่ โดยจะแบ่งออกเป็นสามชนิดดังนี้นั่นก็คือ สัญญาณไฟสี โดยจะแยกอีกก็คือมีทั้งสองท่าและแบบไฟสามสีสามท่า อย่างที่สองคือสัญญาณถามปลา และอย่างที่สามคือหลักหลักเขตสถานี เราจะมาพูดถึงในเรื่องของหลักเขตสถานีนั่นก็คือ ตั้งอยู่ก่อนถึงสถานีและอยู่ภายนอกประแจอันนอกสุดของสถานี จะทำหน้าที่ห้ามหรืออนุญาตให้ขบวนรถเดินเข้าสู่สถานีได้ได้ สัญญาณเตือนจะตั้งอยู่ก่อนถึงสัญญาณเข้าเขตนอก หรืออยู่ร่วมกับสัญญาณเข้าเขตนอก หรือก่อนถึงสัญญาณเข้าเขตใน หากไม่มีสัญญาณเข้าเขตนอก หรือก่อนถึงสัญญาณอัตโนมัติประมาณ หนึ่งพัน เมตร ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ทำหน้าที่แสดงให้ทราบถึงสัญญาณประจำที่ตัวหับไปว่าอยู่ในท่าใด สัญญาณเข้าเขตนอกตั้งอยู่ก่อนถึงสัญญาณเข้าเขตใน จะทำหน้าที่ห้ามหรืออนุญาตให้ขบวนรถเดินถึงสัญญาณเข้าเขตใน สัญญาณเข้าเขตในจะตั้งอยู่ก่อนถึงสถานีประแจตัวนอกสุดของสถานี จะทำหน้าที่ห้ามหรืออนุญาตให้มีขบวนรถเข้าสู่สถานี สัญญาณออก ตั้งอยู่ในทิศทางที่ขบวนรถจะออกสถาออกจากสถานี จะทำหน้าที่ห้ามหรืออนุญาตให้ขบวนรถเดินเข้าสู่ตอน หรือตอนอัตโนมัติ หรือสัญญาณออกอันนอกห้ามมี สัญญาณออกอันนอก ตั้งอยู่ห่างจากสัญญาณออก เป็นสัญญาณที่อยู่อันนอกสุด ทำหน้าที่เช่นเดียวกับสัญญาณออกหรือหลักเขตสับเปลี่ยน สัญญาณเรียกเข้าตั้งอยู่ร่วมกับสัญญาณเข้าเขตนอก หรือสัญญาณเข้าเขตในในชนิดไฟสี จะทำหน้าที่อนุญาตให้ขบวนรถเดินผ่านสัญญาณที่อยู่ในที่ห้าม สัญญาณตัวห้ามจะตั้งอยู่ก่อนถึงสัญญาณประจำที่ในกรณีที่ไม่สามารถมองเห็นสัญญาณถัดไปในระยะไกลได้ เช่น ทางโค้ง โดยแสดงสัญญาณตามท่าสัญญาณของประจำที่ตัวถัดไป สัญญาณอัตโนมัติจะตั้งอยู่ในตอนอัตโนมัติทำหน้าที่ห้ามหรืออนุญาตให้ขบวนรถเดินถึงสัญญาณประจำที่ตัวถัดไป สัญญาณผ่านถนนเสมอระดับ ตั้งอยู่ห่างจากขอบถนนที่ตั้งผ่านทางรถไฟไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เมตร ทำหน้าที่แสดงให้เห็นให้พนักงานขับรถทราบว่าเครื่องกั้นถนนได้ปิดเรียบร้อยแล้วหรือไม่ โดยจะมีระบบในเวอร์ชันที่ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นก็คือ ในส่วนของระบบอาณัติสัญญาณแบบ Fixed Block Project โดยหลักการพื้นฐานเนี่ยก็คือคล้ายๆกับระบบตอนอัตโนมัติ แต่ระยะของตอนจะมีระยะทางที่สั้นลง เพื่อให้สามารถรับขบวนรถได้มากขึ้นและจะทำหน้าที่ในการระบุสถานะ เอ็ม เอส ใช้ทางตอบว่าอยู่ในสถานะใด โดยจะมีเงื่อนไขว่าเมื่อขบวนจะเข้ามาตอนจะต้องลดความเร็วหรือเพิ่มความเร็วหรือต้องหยุดรถเพื่อความปลอดภัย จะนิยมใช้กับระบบไฟฟ้าในเมืองรถไฟและใต้ดิน ที่มีรอบการเดินเที่ยวทุก ห้าถึงสิบห้า นาทีในระยะทางที่สั้นๆ ระบบอาณัติสัญญาณแบบ ซี บี ที ซี หรือ Moving Block จะเป็นระบบสัญญาณที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน เป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารแบบไร้สาย มาใช้กับระบบการเดินรถ เพื่อประสิทธิภาพทางด้านการควบคุม ติดตาม และการจัดการที่ยืดหยุ่นสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ โดยหลักการของ ซี บี ที ซี นั้นจะคล้ายๆกับ Fixed Block โดยแต่ละขบวนรถแต่จะมีอุปกรณ์รับส่งสัญญาณไร้สายเพื่อติดต่อกับขบวนอื่นๆ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลทำให้สามารถปรับเปลี่ยนขนาดของบล็อกได้ตลอดเวลา ทำให้ระยะห่างระหว่างขบวนนั้นแคบลง โดยที่ยังมีความปลอดภัยทำให้สามารถเพิ่มความถี่ของขบวนรถได้เมื่อต้องการ ระบบนี้จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบ Moving Block หรือตอนเคลื่อนที่ นอกจากนี้จะมีอุปกรณ์อย่างทรานไซต์หรือบัลลาสต์ที่ติดตั้งอยู่บนรางทำหน้าที่ส่งข้อมูลและคำสั่งให้กับคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในขบวนรถ เมื่อขบวนรถเคลื่อนผ่านเส้นตำแหน่งความเร็วเป้าหมายรัศมีโค้งตำแหน่งหยุดและอื่นๆที่ต่างกันไปในแต่ละจุด คอมพิวเตอร์ในขบวนรถจะส่งสารข้อมูลสถานะของขบวนรถให้กับเว็บเว็บเว็บไซต์หรือ แอล อี ยู เพื่อส่งต่อให้กับศูนย์การควบคุมกลาง พร้อมกับรับคำสั่งต่างๆ จากศูนย์ควบคุม เพื่อส่งต่อให้กับขบวนรถภายในศูนย์ควบคุม จะมีระบบ เอ ที โอ เอ ที พี เอ ที เอส คอยประมวลผลอย่างรอบด้าน และด้านระบบอาณัติสัญญาณแบบ ซี บี ที ซี ทำงานร่วมกับระบบบริหารจัดการที่มีความสามารถและความเร็วสูง จึงไม่จำเป็นต้องมีพนักงานขับรถ เพื่อจะลดความผิดพลาดในที่เกิดจากมนุษย์และระบบประสิทธิภาพอย่างสูงสุด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ